เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2544 แบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อ และแบบไหนที่ยังไม่ได้รับซื้อ คลิปนี้จะมาให้ความรู้รวมถึงการประกาศรับซื้อนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับจะขอมาพูดถึงเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 กันนะครับเนื่องมาจากว่ามีคนส่งรูปมาหาทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 นะครับก็ จะมีแบบทั้งที่ทางร้านประกาศรับซื้อและแบบที่ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อมูลของเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 เนี่ยโดยพื้นฐานนะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ครับ หรือถ้ากลับจากด้านหลังนะครับ จะเป็นเหรียญที่เรียกว่าพระเศียรกลับครับดังนั้นนะครับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 เนี่ยเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงขนาด 24 มิลลิเมตรจำนวนการผลิตสูงถึง 76,566,000 เหรียญครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะมีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 ถ้าเป็นบล็อกปกติหรือบล็อกธรรมดาทั่วไปยังไม่มีราคารับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้หรือ อีกข้างนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับหรือจะดูง่ายกว่านั้นนะครับถ้าส่องกับกระจกนะครับบางคน พลิกข้างหรือพลิกบนก็ไม่เหมือนถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับดูอีกทีนะครับ นี่ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 เนี่ยนักสะสมยังสามารถหาเจอได้โดยทั่วๆไปยังสามารถพบเจอได้ง่ายอยู่ยังสามารถพบเจอได้ด้วยตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้ถ้าเป็นบล็อกปกติบล็อกธรรมดาทางร้านไม่เคยประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้ทางร้านยังสามารถหาเองได้อยู่ครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่ายังสามารถหาได้จากเงินทอนต่างๆหรือว่า การกินข้าวเงินทองร้านกาแฟอะไรก็ตามแต่เนี่ยถือว่ายังหาง่ายอยู่นะครับสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 ถ้าเป็นบล็อกปกติก็คือยังไม่มีราคารับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับถ้าเหรียญ5บาทปี 2544 เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จากด้านหน้าพลิกไปด้านหลังนะครับ นี่เป็นพระเศียรตรงนะครับหรือจากด้านหลังพลิกไปด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้มีราคารับซื้อนะครับราคารับซื้อเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับถ้าใครมีสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็จะสูงถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2544 ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนมีสามารถส่งรูปมาประเมินราคากับทาง Facebook เมตตามหามงคลได้นะครับวิธีการถ่ายรูปให้ถ่ายกับกระจกแบบนี้นะครับ เนี่ยให้ถ่ายกับกระจกให้เห็น2ด้านแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ให้ถ่ายกับกระจกประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับให้เห็นทั้งสองด้านนะครับแบบนี้ ให้ถ่ายแบบนี้เท่านั้นนะครับอย่าถ่ายแบบไปติดกระจกอย่างนี้นะครับบางคนผมบอกให้ถ่ายกับกระจกถ่ายมาอย่างนี้เลยนะครับก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเหรียญอะไรเหมือนกันนะครับหรือบางคน ถ่ายมาแบบ อย่างเงี้ยถ่ายตั้งๆมาแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็งงนะครับให้ถ่ายแบบเห็นทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ให้ถ่ายแบบให้เห็นทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับไม่ต้องถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาแล้วนะครับ เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับไม่ต้องถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาแล้วนะครับบางคนนะครับผมบอกพระเศียรตรงคือพลิกข้างใช่ไหมครับนี่พลิกข้างคือพระเศียรตรงใช่ไหมครับบางคนถ่ายเป็นวิดีโอมาพลิกกลับอย่างนี้ก็มีนะครับก็งงเหมือนกันนะครับบางคนพลิกกลับอย่างนี้แล้วบอกว่าพระเศียรตรงคือไม่ใช่นะครับคือพระเศียรตรงเนี่ยถ้าจะถ่ายเป็นวิดีโอต้องถ่ายแบบพลิกข้างนะครับยังมีคนเข้าใจคำว่าพระเศียรตรงผิดอยู่เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องถ่ายเป็นวิดีโอมาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวิดีโอเนี่ยงงครับบางคนถ่ายพลิกข้างเป็นพลิกกลับแล้วมาบอกพระเศียรตรงคือไม่ใช่นะครับ แล้วก็บางคนจะบอกผมว่าเอ๊ะถ้าพี่รับเหรียญพระเศียรตรงทำไมไม่บอกไปเลยว่ารับซื้อเหรียญพระเศียรตรงทุกเหรียญไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับอย่างเช่นเหรียญกาญจนาอย่างเงี้ยพระเศียรตรงไม่ได้รับซื้อเพราะว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงคือเหรียญหาง่ายนะครับบางคนเนี่ยเข้าใจผิดส่งเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงมาเต็มเลยครับดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงครับว่าไม่ได้รับซื้อพระเศียรตรงทุกเหรียญนะครับพระเศียรตรงคือรับซื้อเป็นคลิปต่อคลิปนะครับถ้าคลิปไหนประกาศรับซื้อแล้ว ก็คือคลิปรับซื้อตามคลิปนั้นนะครับถ้าคลิปไหนไม่ได้ประกาศรับซื้อแล้วคุณส่งมาเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญกาญจนาเนี่ยมีเยอะที่สุดเลยนะครับคือเรียกได้ว่าได้รับรูปเป็นรายวันนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาคือเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเป็นเหรียญหาง่ายครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังสามารถพบเจอได้ทั่วๆไปอยู่บล็อกปกติของเหรียญกาญจนาเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วดังนั้นยังไม่มีราคารับซื้อนะครับสำหรับเหรียญ กาญจนาพระเศียรตรงเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะพี่ถ้าพี่รับซื้อพระเศียรตรงทำไมไม่บอกไปเลยว่ารับซื้อเหรียญพระเศียรตรงทุกปีทุกพ.ศ.คือจะมีคนเข้าใจผิดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ยคือมีคนส่งมาแทบทุกวันนะครับหรือเหรียญที่ระลึกวาระอื่นพระเศียรตรงนะครับก็มีคนส่งมาแทบทุกวันนะครับยกตัวอย่างนะครับวาระนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนี่ เป็นวาระครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับก็คือเหรียญที่ระลึกส่วนใหญ่นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 95% เป็นเหรียญพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับบางคนบอกพี่เหรียญนี้พระเศียรตรงครับถูกครับถูกเลยเพราะว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกบล็อกปกติเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วดังนั้นนะครับจึงไม่แปลกครับที่เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเป็นบล็อกพระเศียรตรงจึงไม่ได้มีความแปลกอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยคือขอประกาศรับซื้อเป็นคลิปคลิปดีกว่านะครับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าผมรับซื้อพระเศียรตรงทุกเหรียญไม่ใช่นะครับถ้าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเนี่ย ก็คือต้องดูเป็นปีเป็นพศนะเพราะราคาก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้า เป็น เหรียญกษาปณ์ ที่ระลึกอย่างเช่นเหรียญกาญจนาแบบเนี้ยก็คือพระเศียรตรงคือไม่ได้รับซื้อนะครับดังนั้นเพื่อความไม่งงก็จะประกาศเป็นคลิปๆนะครับแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆทุกคนฟังให้จบคลิปนะครับบางทีแบบบางคนไปกรอมาตรงนี้อย่างเหรียญ5บาทปี44ผมรับพระเศียรตรงคุณไปฟังมาว่าเอ๊ะผมรับ5บาทปี44แล้วไปฟังคลิป อื่นๆเนี่ยอย่างสมมุติเหรียญ5บาทปี44พระเศียรตรงนะครับกับเหรียญกาญจนา10บาทอย่างเงี้ยบางคนฟังมาจาก2คลิปและเอามารวมกันเองนะครับอย่างผมรับซื้อเหรียญกาญจนาพระเศียรกลับคุณไปฟังแค่ว่าผมรับซื้อเหรียญกาญจนาแล้วพอมาฟังคลิปนี้คุณก็บอกว่าผมรับซื้อกาญจนาพระเศียรตรงคือเอาเนื้อหาจาก2คลิปมารวมกันให้ผมคือไม่ใช่นะครับคุณต้องฟังให้จบเป็นคลิปๆนะครับเพราะว่า แต่ละคลิปผมให้ความรู้ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นแต่ละคลิปเนี่ยผมประกาศรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับและอีกประเภทหนึ่งคืออย่าดูจากรูปหน้าปกเท่านั้นนะครับเพราะว่า เหรียญหาง่ายกับเหรียญหายากต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอย่าดูแต่รูปหน้าปกนะครับเพื่อนๆฟังอีกทีนะครับอย่าดูแต่รูปหน้าปกนะครับ มาดูในคลิปบ้างนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นการอธิบายขยายความนะครับบางทีถ้าจะให้อธิบายบนรูปหน้าปกเนี่ยหน้าปกจะมีแต่ตัวอักษรเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้ามาดูคลิปนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2544 เนี่ยบางคนบอกมีเยอะมีเป็นร้อยเหรียญเลยก็ลองพลิกดูทุกเหรียญเลยครับถ้าเป็นพระเศียรตรงมีราคารับซื้อนะครับราคารับซื้อเนี่ยถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่หลักพันเลยทีเดียวนะครับแต่บางคนก็จะชอบพูดอีกว่าโอ้โหพี่หายากถูกไปพี่ทำไมถูกอย่างนี้ คือถ้าน้องเอามาขายให้พี่ช่วงประมาณปลายปี 2559 หรือช่วงต้นปี 60 นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ราคาเหรียญเนี่ยพุ่งสูงปี๊ดเลยนะครับ ใช้คำว่าสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมาขายให้พี่ช่วงนั้นนะครับ ราคาเนี่ย 4,000 ก็ซื้อไหวนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าคุณขายให้ผมช่วงปลายปี 59 ถึงต้นปี 60 เนี่ย เหรียญ5บาทปี 44 เนี่ย ถ้าคุณขายให้ผมช่วงขึ้น ผมซื้อตามขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือช่วงนั้น 4,000 ก็ซื้อไหวครับ แต่ช่วงนี้เหรียญราคาลงนะครับ ราคาเหรียญเหมือนราคาทองเหมือนหุ้น มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ดังนั้นถ้าขึ้นผมซื้อตามขึ้นอยู่แล้วครับ ถ้าลงผมซื้อตามลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าใครมีต้องรีบขายนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยจากการที่ประเมินอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยช่วงนี้ราคาเหรียญยังไม่เข้าเกณฑ์ขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับใครมีควรจะรีบขายซะก่อนนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 44 ก็ใครมีติดต่อส่งรูปมาทาง Facebook เมตตามหามงคลได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ